ก็สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วกับแกะเปลือกมาเล่า วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องการลอบสังหารอับราฮัม ลินคอล์นการลอบสังหารอับราฮัม ลินคอล์นนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสงครามกลางเมืองของอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา ถูกลอบสังหารโดยจอห์น วินบูธนักแสดงบนเวทีเมื่อวันที่ 14 เมษายน ค.ศ. ที่ 1865 ในตอนที่กำลังได้เป็นบท All American Cousin ที่โรงละครฟอร์ดในวอชิงตัน ดี.ซี. โดยอับราฮัม ลินคอล์นถูกยิงที่หัว แล้วเสียชีวิตณเวลา 7:22 น.ในวันต่อมาที่บ้านของปีเตอร์เชนที่อยู่ตรงข้ามกับโรงละครนั่นเอง เขาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐที่ถูกลอบสังหารเป็นคนแรก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่สงครามกลางเมืองของอเมริกันเกือบจะสิ้นสุดลงแล้ว การลอบสังหารเป็นส่วนหนึ่งของแผนสมคบคิดโดยบูธเพื่อช่วยฟื้นฟูฝ่ายสมพันธ์โดยการกำจัดเจ้าหน้าที่สำคัญของรัฐบาลกลางสหรัฐทั้ง 3 คน เลวิส โพเวล และเดวิด เฮโรด สองผู้สมรู้ร่วมคิด วางแผนฆ่าวิลเลียม เอช ซูเวิร์ต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐ และจอร์จ แอสเซลอตถูกวางแผนให้ฆ่าแอนดรูว์ จอห์นสันรองประธานาธิบดีสหรัฐ หลังจากลินคอล์นเสียชีวิตนั้น แผนการนั้นกลับล้มเหลว ซูเวิร์ตแค่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนจอห์นสันที่เกือบจะเป็นผู้โจมตีนั้นสูญเสียความกล้า หลังจากการหนีนั้น บูธถูกฆ่าในช่วงที่ถูกไล่ล่าใน 12 วัน ส่วนโพเวล เฮโรด และแอสลอตและเมลี่ซูรัตถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ เบื้องหลังและเหตุจูงใจ มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับแรงจูงใจของบูธ เช่นในจดหมายที่ส่งให้แม่ไป เขาอยากให้ฝ่ายใต้แก้แค้นเดลิสเคิร์ตกูวินกล่าวว่าเขาเป็นศัตรูกับเอ็ดเวิร์ดบูธพี่ชายของเขาเนื่องจากเขาจงรักภักดีต่อสหภาพ ในวันที่ 11 เมษายน บูธเข้าร่วมงานปราศรัยของลินคอล์นที่ทำเนียบขาว โดยที่ลินคอล์นกำลังสนับสนุนคนผิวดำ บูธกล่าวว่า นั่นหมายถึงสิทธิพลเมืองของพวกนิโกร นี่จะเป็นคำพูดสุดท้ายที่เขาจะได้กล่าวถึงมัน บูธได้พูดถึงลินคอล์น การเตรียมการณโรงละครฟอร์ด ในขณะที่กำลังเยี่ยมชมโรงละครฟอร์ดอยู่นั้นในช่วงเที่ยง บูธรู้ว่าลินคอล์นกับเกสจะมาดูหนังที่จะแสดงในคืนนั้น จึงเป็นโอกาสเหมาะที่จะโจมตีลินคอล์น เขาไปที่หอพักของแมรี่ซูรัตในวอชิงตัน ดี.ซี. และบอกให้เธอส่งพัสดุไปที่โรงเตี๊ยมในซูรัตดัตฟิลด์รัฐแมริแลนด์ และเขาก็บอกเธอว่าให้เธอบอกหลุยเจไวมันไว้ว่าให้เตรียมปืนและกระสุนให้ด้วย ผู้สมรู้ร่วมคิดมาพบกันในเวลา 19 นาฬิกาโดยบูธสั่งให้เลวิส โพเวลให้ฆ่าวิลเลียม เอส ซูเวิร์ตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐที่บ้านของเขา ส่วนจอร์จ แอสเซลรอดให้ฆ่าแอนดรูว์ จอห์นสัน รองประธานาธิบดีสหรัฐที่โรงแรมเคิร์กวูดและเดวิด อี เฮโรสให้นำโพเวลผู้ที่ไม่รู้จักเมืองวอชิงตันไปที่บ้านของซูเวิร์ดแล้วค่อยนัดพบกับบูธที่แมรี่แลนด์ได้เวลาลอบสังหารอับราฮัม ลินคอล์นมาที่โรงละครและนั่งลงเก้าอี้ที่ถูกจองไว้สำหรับเขาโดยเฉพาะจนถึงเวลาหนึ่งแมรี่ลินคอล์นได้กระซิบกับลินคอล์นว่ามิสแฮร์ริสจะคิดเกี่ยวกับการเดินทางออกมาเที่ยวของพวกเราอย่างไรลินคอล์นตอบไปว่าเธอคงไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกที่รักได้เวลาสังหารบูธยิงลินคอล์นพลาดบูธยิงใส่ลินคอล์นในปีคริสต์ศักราชที่ 1815 ซึ่งแรโบลุกขึ้นหลังจากที่บูธยิงตามความจริงแล้วแรโบไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงปืนนั่นเองบูธจำบทละครได้ขึ้นใจและรอเวลาที่จะยิงพร้อมกับเสียงหัวเราะในโรงละครนั้นและขณะที่ลินคอล์นกำลังหัวเราะนั้นบูธได้เปิดประตูและเข้ามายิงที่หัวของเขาด้วยปืนเดอริงเกอร์กระสุนเข้าไปที่กะโหลกฝั่งซ้ายด้านหลังหูซ้ายของลินคอล์นทะลุสมองและหยุดบริเวณใกล้หน้าผากกะโหลกตรงส่วนหน้าของกระดูกหน้าผากลินคอล์นทรุดลงบนเก้าอี้แล้วล้มลงบูธตะโกนคำหนึ่งซึ่งแรโบนคิดว่าเสียงพูดเหมือนกับคำว่าอิสรภาพการหลบหนีของบูธแรโบนลุกขึ้นจากที่นั่งและต่อสู้กับบูธที่ทิ้งปืนและชักมีดออกมาและแทงแรโบนที่ปลายแขนซ้ายและแรโบนก็จับบูธในตอนที่เขากำลังจะกระโดดลงจากกล่องไปที่เวทีซึ่งสูง 12 ฟุตซึ่งทำให้เขาบาดเจ็บเล็กน้อยที่เท้าซ้ายในตอนที่เขาเดินข้ามเวทีผู้ชมคิดว่ามันเป็นการแสดงส่วนหนึ่งของละครบูธถือดาบอาบเลือดแล้วจ่อที่หัวของเขาแล้วตะโกนบางอย่างให้ผู้ชมได้รับรู้ส่วนใหญ่คำกล่าวตะโกนของเขาจะเป็นคำขวัญของรัฐเวอร์จิเนียคือ Sic Semper Tyrannis เป็นคำกล่าวที่บูธได้ตะโกนออกมาหลังจากนั้นบูธได้วิ่งข้ามเวทีแล้วออกไปทางประตูที่อยู่ด้านล่างการเสียชีวิตของอับราฮัม ลินคอล์นนักผ่าตัดชาเลลีคือทหารผ่าตัดวัยหนุ่มแทรกผ่านผู้คนเข้าไปที่กล่องของลินคอล์นแต่ประตูยังเปิดไม่ได้แรนโบนที่อยู่ในกล่องจึงนำกำแพงไม้ที่บรูซใช้ปิดประตูออกเลลีเข้าไปในกล่องแล้วพบว่าลินคอล์นนั่งโดยที่หัวเอียงไปทางขวาในขณะที่แมรี่กอดเขาไว้และร้องไห้เลลี่คิดว่าเขาถูกแทงจึงทำการย้ายเขาไปวางบนพื้นในขณะเดียวกันชาลเซบินทาร์แพทย์อีกคนได้ลงจากเวทีไปที่กล่องของลินคอล์นหลังจากทาร์ฟและเลลีเปิดเสื้อของลินคอล์นแล้วไม่พบแผลที่ถูกแทงเขาพบว่ามีลูกกระสุนอยู่ลึกเกินไปที่จะถอนออกมาแต่ก็ยังคงเอาออกมาได้หลังจากเอาออกมาได้ทำให้ลินคอล์นหายใจสะดวกขึ้นเลลีและทาร์ฟและแอนเบิร์ตคิงหมออีกคนตัดสินใจว่าลินคอล์นควรถูกย้ายการขี่ม้าไปทำเนียบขาวนั้นอันตรายเกินไปหลังจากพิจารณาว่าซาลูนของปีเตอร์ทาราวูดหมายถึงบ้านของปีเตอร์นะครับพวกเขาจึงพาลินคอล์นไปอยู่ที่บ้านตรงนั้นโดยมีชายคนหนึ่งแนะนำให้ไปบ้านปีเตอร์เซนต์ลินคอล์นเสียชีวิตณเวลา 7:22 น.
ในวันที่ 15 เมษายน การจัดงานศพและฝังศพของอับราฮัม ลินคอล์น ลินคอล์นขึ้นสวรรค์โดยที่จอร์จ วอชิงตันให้มงกุฎที่มีพวงมาลัยไม่ทราบชื่อศิลปิน มีการไว้อาลัยทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ และทั่วโลก รัฐบาลหลายประเทศได้ประกาศไว้อาลัยในวันที่ 15 เมษายน วอลจินแมน นักกวีได้แต่งเรื่อง Well Right Lad Right in the Doyam Boom โอ้กัปตัน My กัปตัน และอีก2บทกวี เพื่อสรรเสริญลินคอล์น จอห์น รัสเซล เอิร์ธ รัสเซลที่ 1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ และเครือจักรภพได้กล่าวว่าการเสียชีวิตของลินคอล์นนั้นเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ส่วนอีซิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีน กล่าวว่าตนเองนั้นช็อกและตกใจอย่างอธิบายไม่ได้เลย บูธกับเฮโรดได้หลบหนีหลังจากออกจากโรงละครฟอร์ดในครึ่งชั่วโมง บูธข้ามสะพานเนวียาร์ดไปที่รัฐแมริแลนด์ ทหารถามว่าเขาจะไปไหน บูธกล่าวว่าจะกลับบ้านไปที่ใกล้ๆตัวเมืองชา ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องต้องห้ามที่จะให้ประชาชนข้ามสะพานตอนหลัง3 ทุ่ม ทหารก็อนุญาตให้เขาผ่านได้ เดวิดเฮโรดข้ามสะพานเดียวกันภายในเวลาครึ่งชั่วโมงต่อมา และร่วมเดินทางกับบูธหลังจากเอาอาวุธและพัสดุที่เก็บไว้ที่สุรัตวิลทั้งเฮโรดและบูธไปที่บ้านของซามูเอล เอมัน หมอประจำท้องถิ่นที่ใส่เฝือกขาให้เขาและทำไม้ค้ำให้บูธหลังจากอยู่ที่บ้านของมัดไป1วัน บูธกับเฮโรดได้จ่ายชายคนหนึ่งเพื่อนำเขาไปที่บ้านของซามูเอล คอก หลังจากนั้นคอกจึงพาพวกเขาไปกับโทมัส โจนไปซ่อนที่บึงเซเคียสเป็นเวลา 5 วัน จนพวกเขาจะข้ามแม่น้ำโพโตแมก การล่าผู้สมรู้ร่วมคิดกลายเป็นการล่าครั้งใหญ่ที่สุดของประวัติศาสตร์สหรัฐ ซึ่งมีเอ็ดวิร์ด เอ็ม สแตนตัน เป็นผู้ดำเนินปฏิบัติการนี้ โดยตั้งค่าหัวบูธไว้ที่ 50,000 ดอลลาร์ และ 25,000 ดอลลาร์ สำหรับเฮโรดและจอห์น ซูรัต บูธกับเฮโรดกำลังหลับอยู่ในฟาร์มของไกรแลนด์ในวันที่ 26 เมษายน ในขณะที่ทหารจากกองทหารม้า นิวยอร์กที่ 16 ได้มาล้อมยุ้งฉาง แล้วขู่ที่จะเผาที่นี่ แฮโรดยอมแพ้ แต่บูธพูดว่า ผมจะไม่ยอมให้พวกนายจับหรอก พวกทหารจึงจุดไฟเผายุ้งฉาง และบูธคลานไปข้างหลัง นายตำรวจบอสตันคอร์เบตคลานเข้าไปหลังยุ้งฉาง แล้วยิงบูธซึ่งทำให้ไขสันหลังขาด บูธถูกคนขนออกมา และทหารให้น้ำที่ปากของเขา โดยที่เขาคายออกเพราะกลืนไม่ได้ บูธบอกกับทหารว่า บอกกับแม่ผมด้วย ว่าผมตายเพื่อประเทศชาติ ในตอนแรกเคอร์เบตถูกจับเพราะไม่เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นจึงถูกปล่อย แล้วถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ การสอบสวนและประหารชีวิต มีหลายคนถูกจับ ซึ่งรวมไปถึงผู้สมรู้ร่วมคิดกับใครก็ตามที่มีการติดต่อกับบูธหรือแฮโรดในตอนที่พวกเขากำลังหนี โดยล่ารายชื่อได้ หลายชื่อ รวมไปถึงหลุยส์ เจ ไวมัน คนพักที่บ้านของคุณนายซูรัต จูเนียส พี่หรือน้องชายของบูธ จอห์น ทีฟอร์ด เจ้าของโรงละครเจมส์พับฟรี ชายที่บูธจ้างม้าของเขา จอห์น เอ็มรอย เจ้าของโรงเตี๊ยมและซามูเอล ค็อก กับโทมัส เอ โจน ที่ช่วยบูธกับเฮโรดข้ามเดอะโพโตแมก ทุกคนถูกปล่อยตัวยกเว้น ซามูเอล อาร์โนล จอห์น แอสเซรอด เดวิด เฮโรด ซามูเอล มัส ไมเคิล โอลอแรน เลวิส โพเวล เอสมัน สเปงเลอร์ ผู้ให้ม้าแก่เขา และเมลี่ ซูรัต ในการสืบสวน 7 สัปดาห์ รวมถึงพยานถึง 336 คน ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกตัดสินให้มีความผิดในวันที่ 30 มิถุนา เมลี่ ซูรัต เลวิส โพเวล เดวิด เฮโรด และจอห์น แอสลอต ถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ส่วนซามูเอล มัส ซามูเอล อาร์โนล และไมเคิล โอลอเรนซ์ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต เอ็ดมันด์ สเปนเลอร์ ถูกตัดสินจำคุก 6 ปี แมรี่ ซูรัต โพเวล และเฮโรด และแอสลอต ถูกแขวนคอในวันที่ 7 กรกฎาคม เมรี่ ซูรัตเป็นผู้หญิงคนแรกที่ถูกประหารชีวิตโดยรัฐบาลสหรัฐ โอลอเรนเสียชีวิตในคุกเมื่อปีคริสตศักราชที่ 1867 ส่วนมัต อาร์โน และสเปนเลอร์ ถูกอภัยโทษโดยจอห์นสันเมื่อเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช ที่ 1869 ทั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์นได้ประกาศเลิกทาสเมื่อวันที่ 22 กันยายนคริสตศักราชที่ 1812 มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 มกราคมคริสตศักราชที่ 1863 มันได้เปลี่ยนสถานะทางกฎหมายภายใต้กฎหมายรัฐบาลกลาง ของเหล่าชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกาที่ตกเป็นทาสจำนวนกว่า 3.5 ล้านคนในรัฐสมาพันธ์ โดยจากทาสให้เป็นเสรีชน และก่อนจากกันไป ในวันนี้ผมก็ยกคำสุนทรพจน์ก่อนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีลินคอล์นมาให้ฟังด้วยนะครับ พวกเรานั้นไม่ใช่ศัตรูกัน เราทั้งหมดเป็นเพื่อน เราจะเป็นศัตรูกันไม่ได้ ถึงความรู้สึกจะบอบช้ำไปบ้าง แต่จะให้สิ่งนี้มาทำลายสายใยของมิตรภาพหาได้ไม่ สายพิณที่น่าพิศวงของความทรงจำที่โยงเอาทุกสมรภูมิรบ กับหลุมศพของวีรบุรุษเข้ากับทุกหัวใจที่ยังมีชีวิตอยู่ และหินหน้าเตาไฟของทุกครัวเรือน ทั่วดินแดนกว้างใหญ่นี้จะยังส่งเสียงประสานของความกลมกลืนแห่งสหภาพ เมื่อใดที่มันถูกดีดให้ดังขึ้นอีกครั้ง โดยเทวทูตที่ดีกว่าธรรมชาติเรา อับราฮัม ลินคอล์นกล่าวสุนทรพจน์เข้ารับตำแหน่งครั้งแรกเมื่อ 4 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1861 และก็จบกันไปนะครับสำหรับการลอบสังหารอับราฮัม ลินคอล์น ประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกา สำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ